หลายๆ เรื่องที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เรื่องเพจมานะ ก็เลยยาวมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยค่ะ เพจนั้นนะ หนูก็สิเล่าให้ฟัง ก่อนสิได้ผิดกันมานะคะ ก็มีอยู่ เปิดเพจบ่หรืออีหยังก็ เหมือนจั่งชุมชนเฮาซุมื้อนี่แหละค่ะ สมัยก่อนน่ะหนูก็เฮ็ดบ่เป็น บัดนี้พี่โมดก็เลยว่า ป้าถอนไม่มีอีเมล เอาอีเมลพี่โมดก็ได้ไง เพื่อสิลงขายของในชุมชนน่ะนะ แต่ก่อนเขาเอิ้นอีหยังเพจหรือเฟซหรือเพจอีหยัง หนูก็บ่รู้เรื่องดอก หนูก็เลยว่าหนูเฮ็ดบ่เป็น หนูก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอก หนูก็สิขายของในยูทูบหนูนี่ละ ตอนนั้นหนูขายผ้าถุงเนาะ บัดนี้พี่โมดเพิ่นก็บอกว่า บ่เป็นหยังป้าถอน แบบแค่เอาของมาเพิ่นก็สิลงในช่องให้หั้นนะ เวลาเขาเข้ามาดูในช่องน่ะ มันสิสบายไง เพิ่นก็เลยว่า ถ้ามีคนสั่งเพิ่นก็สิแคปมาให้หนู แคปมาให้หนู แล้วก็ให้หนูส่งให้เขาหั้นนะ หนูก็เลยว่า หนูเฮ็ดบ่เป็น ลาวก็เลยว่าเดี๋ยวพี่สิเฮ็ดให้ เออ ก็เลยว่าหนูก็เลยเอาอีเมล อีเมลก็อีเมลหนูก็บ่มี หนูก็ว่าอีเมลหนูก็แบบ หนูบ่รู้จัก หนูก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เลยว่าเอาของพี่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเอาชื่อลุงม็อกกับป้าถอนนี่ใส่หั้นนะ แต่ว่าเป็นอีเมลของพี่โมดนั่นนะ บัดนี้ก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดมา บัดนี้หนูก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก บัดนี้อันแม่เอฟซีก็เลยโทรมา ว่าอัน คือบ่เข้าไปทักทายในเพจแน่ ว่าซั่น หนูก็ยุ่งยากเนาะ หนูก็เลยเข้าไป เข้าไปแล้วบัดนี้นะ เขาน่ะด่ากันอยู่ในช่องหนูหั้นนะ มีคนเขาน่ะเอามาลง คือจั่งชุมชนเฮาซุมื้อนี่แหละเนี่ยว่า แต่ว่าเขาเอิ้นเป็นเพจบ่ หนูก็บ่เข้าใจ บัดนี้เขาด่ากันน่ะนะ ด่าฝั่งตรงข้ามน่ะ ด่ากันเต็มเลย หนูก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดแบบนี้หนูสิบ่เดือดร้อนหรือ หนูก็เลยว่าจั่งซี้ เขาคือด่ากันน่ะ หนูก็เลยว่า เขาด่ากันอยู่ช่องหนูน่ะ หนูก็เลย เอ้า หนูก็เลยว่า คือไปด่ากันละไหนว่าเฮ็ดให้หนูขายของ หนูก็เลยว่าแบบนี้ แต่ว่าหนูก็บ่ได้ลงของขายเนาะ แล้วเขาก็ด่ากันนะแม่ มื้อหนึ่งนะเป็นสิบ เป็นสิบสิบ สิบสิบอันนะ ต่อกัน ต่อกัน ต่อกันนะบัดนี้ หนูก็เลยย้านแหละเนาะ หนูก็เลยว่า เอ้า เขาคือด่ากัน หนูก็เลยว่าจั่งซี้นะ บัดนี้ก็เลยความคิดเห็นกันก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ก็เลยให้ปิดเพจ หนูก็เลยว่าปิดก็ปิดบ่ได้แหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นอีเมลของพี่โมด หนูก็เลยว่าจั่งซี้ หนูก็เลยโทรคุยกับพี่โมด ก็เลยว่าพี่โมดเฮ็ดจั่งใด หนูก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เป็นอีเมลของเพิ่นเนาะ แต่ว่าชื่อของหนู หนูก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้พี่โมดก็เลยว่า เออ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อนี้ใส่แล้วเอาชื่อหนูออกไง เพราะว่าเป็นอีเมลของลาว สิให้ลาวปิดก็บ่ได้นะ หนูก็เลยว่าแล้วแต่พี่นะ แต่ว่าพี่ต้องเอาชื่อของหนูออกไง เพราะว่ามันสิเป็นผลเสียกับหนูไง เพราะว่าตอนนั้นเดี๋ยวก็ทัวร์ลง เดี๋ยวก็ทัวร์ลงไง แบบหนูนี่โงหัวบ่ขึ้นเลยค่ะ ตอนนั้นน่ะ เขามาด่าหนูน่ะ หนูก็เว้าความจริงของหนูเนาะ ในเมื่อเป็นอีเมลของเขาแล้วสิให้หนูไปว่าเขาขโมยเพจหนู มันก็บ่แม่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นอีเมลของเขา แต่เป็นชื่อของหนูน่ะ เขาก็เอาชื่อเขาใส่ไปแล้วก็คือหมดกันไง ถ้าเกิดหนูไปบอกว่าพี่โมดขโมยเพจหนูแล้ว และพี่โมดแจ้งจับหนูล่ะ ว่าผมไม่ได้ขโมยนะ อันนี้เป็นอีเมลของผมเอง หนูคิดแค่นี้ไงคะ หนูไม่ได้คิดไปไกลกว่านั้นไง เพราะว่ามันเป็นอีเมลของเขา ชื่อของเขา อีหยังก็อีเมลของเขา แต่เป็นชื่อของหนูน่ะ